ตอนแรกอะเข้ามาก็คือทำที่เนี่ยได้ 2 ปี เรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านยามันก็ไม่น่าจะเปิดยากนะ ก็เลยลองไปเปิดเองดูทำเหมือนที่นี่เขาทำอะ สวัสดีค่ะเภสัชกรผกามาศสว่างจิตนะคะ ชื่อเล่นชื่อแก้มค่ะ จบจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ คือพอจบปุ๊บก็เข้ามาทำงานที่นี่เลยค่ะ ก็คือไม่รู้เหมือนกันคือเพื่อนมาก็เลยมาตามเพื่อน ตอนแรกอะเข้ามาก็คือทำที่เนี่ยได้ 2 ปี เรารู้สึกว่าเฮ้ยร้านยามันก็ไม่น่าจะเปิดยากนะ ก็เลยลองไปเปิดเองดูทำเหมือนที่นี่เขาทำอะแต่พอเปิดเองแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เราคิดอะ คือมันยากมาก เพราะว่ามันต้องมีแบบมีระบบหายาเอง ตั้งราคาเอง ไหนจะต้องมีผู้ช่วย แล้วไหนเราก็จะต้องอยู่ร้านตลอด มันเหนื่อยอะค่ะ เพราะว่าเราต้องทำเองทุกสิ่งทุกอย่าง เรารู้สึกว่ามันไม่ work เราก็เลยกลับมาทำร้านยากรุงเทพอีกรอบหนึ่งอะค่ะ ก่อนหน้านี้ก็เคยไปทำ chain หนึ่งเหมือนกัน ซึ่งมันเป็น chain ที่อยู่ในห้าง แล้วเรารู้สึกว่าทำไปอะเหมือนเราไม่ได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาค่ะ คือแทบจะไม่ได้จ่ายยาเลย ซึ่งมันทำให้เราลืมความรู้เกี่ยวกับยาที่เราเรียนมาเกือบจะทั้งหมดเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจออกจาก chain นั้น แล้วก็มาสมัครที่นี่ใหม่ ซึ่งที่เนี่ยมันได้ใช้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่เราเรียนมามากกว่า ได้ช่วยเหลือคนมากกว่า เพราะว่าร้านเนี้ยมันเป็นร้านที่อยู่ในชุมชน รู้สึกว่ามันเหมาะกับเราที่สุดอะค่ะ คือเราอยากเอาความรู้ที่เราได้เรียนอะมาใช้เป็นประโยชน์ พี่ก็อยากเชิญชวนน้องๆที่ต้องการทำงานที่เราสามารถนำความรู้หรือว่าประสบการณ์ในการฝึกงานเนี่ยมาใช้ได้อย่างเต็มที่ คือแนะนำให้น้องๆมาที่นี่ได้เลย น้องๆไม่ผิดหวังแน่นอน ที่นี่นอกจากจะได้นำ วิชาความรู้หรือว่าประสบการณ์ที่เรามีน่ะมาใช้แล้วเรายังสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบงานเกี่ยวกับการบริหารงาน แล้วก็ยังจะมีพวกงาน Application เพราะว่าคนทุกวันนี้ก็หันมาใช้ออนไลน์มากขึ้น ก็คือสามารถเรียนรู้งานได้หลายแบบอะค่ะ ที่นี่ดีตรงที่อยู่กันเป็นแบบครอบครัวค่ะ แบบพี่แบบน้องมีอะไรก็คือพูดคุยแสดงความคิดเห็นได้ทุกเรื่อง